สระน้ำอโนดาตนี่ บ่อน้ำอยู่หน้าสวน นี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ ลงเมล็ดพันธุ์ไว้ ต้องเอาน้ำมาพรมคือกัน เพื่อให้มีความ ชุ่มชื้นควบคุมความชื้นไว้ ตลอด ทุกเช้าแล้วก็ตอนเช้าตอนตอนบ่ายตอนเย็น ก็ต้องเอาน้ำมารด เพื่อควบคุม ให้อยู่ใต้ผ้าของแปลงผักนี่ มีความชื้น จะเร่งการงอกของเมล็ดพันธุ์ หรือบางวันวันไหนที่ ที่มีแดดแรงตอนกลางวันเราก็ เอาน้ำมาพรมไป เพื่อบ่ให้มันแห้ง มันแห้งแล้วโอกาสงอกก็สิ สิบ่มี สิเสียโอกาสไป เพราะว่าเวลาแค่สามวันที่ ใส่การงอก สามวันนี้ต้องงอก ครบสามวันเราก็มาเปิดผ้า เมล็ดพันธุ์ก็สิงอก เพราะว่างอกเราก็ต้องเปิดผ้าให้มารับแสง แสงอาทิตย์ แต่เราเปิดผ้าหลังสามวันไปแล้ว เขาสิยืดลำตัว การยืดลำตัวก็คือการ หาถวิลหาแสง เขาสิยืด ยืด ออกมาหาแสง เพราะถ้าลำตัวเขายืดแล้วนี่ โอกาสที่สิโตนี่ก็น้อยลงเพราะว่าช่วงกลางวันหน้า หน้าร้อนนี่ฤดูร้อน ก็สิโดนแดดเผา ไหม้หรือบางทีเรา อ่า ควบคุมความชื้นได้หลายๆก็ก็สิเปื่อย อันตราย ดูแลยากเพราะว่าเวลาสามวันนี่ต้องควบคุมให้ได้ ต้องนับวันเวลาให้เป๊ะ แล้วก็เปิดผ่าให้ตรง ถ้าเลยไปปุ๊บ โอกาสรอดก็คือ ต้องลง ลงใหม่เลย คือการสูญเสียเวลา แต่ละแปลงแต่ละจุดที่ลงไปก็ต้อง เป๊ะเป๊ะทุกๆแปลง มีคุณภาพ พอเขาโตขึ้นมามันก็สิดูแลง่าย คันมันมี ผิดปกติการดูแลก็สิยาก เพิ่มเวลาในการดูแล สูญเสียเวลาไปโดย เปล่าประโยชน์อันนี้ก็คือกระบวนการผลิต ต้นกล้า ใหม่ที่เกิดขึ้น